เอาก็เดินทางมา ที่นี่ครับ หจก.เจริญรอยอะไหล่ยนต์นะครับ เอา สุดหล่อก็จอดอยู่ หน้าร้านนะครับ เจ้าเดก้า เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว ราคาหัวรถบรรทุกครับ นี่แหละ เดี๋ยวจะ แจ้งไปเลย ว่าราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ เอาเดี๋ยวเจอกัน
One, two, three, come on!
เอาคลิปนี้ครับ พามาดู หัวรถบรรทุกแถวสองนะครับ นี่เลยไม่ว่าจะเป็น ฮีโน่ อีซูซุ ยูดี หรือว่ามิตซูบิชินะครับ มีให้เลือกสรรนะครับผม เอาก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube มะนาวดั้มซิ่งนะครับผม เอาคลิปนี้ครับมาต่อจากคลิปที่แล้วครับ พามาดูหัวสองเอ้ยไม่ใช่สิ หัวรถบรรทุกครับแถวสอง เอา มาเริ่มกันที่หัวแรกเลยครับ เป็น เจ้าฟุตโซ่ไฟเตอร์นะครับ ไฟเตอร์อย่างนี้ก็เป็นหัวสิบล้อครับ พามาชมเลย เป็นหัวสิบล้อ ด้านข้างเป็นยังไง โอ้ยหมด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  อ่ะให้ดูภายในสักแป๊บๆนะครับ นี่ครับมันจะมีอุปกรณ์ ก็จะค่อนข้างรกหน่อยครับจะมีแผงองแผงเออะไร เขาจะยัดเข้ามาข้างในนี่แหละครับ ก็จะ มันจะไม่ค่อย เป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนกับหัวลากแชสซีนะครับ อ่ะนี่เลยสำหรับเจ้าฟุตโซ่ หัวนี้อยู่ที่หนึ่งแสนบาทถ้วนนะครับ อ่ามาดูหัวถัดมาเลยครับ ข้างๆกันเลย อันนี้เป็นฟุตโซ่หัวปลาดุกครับ หัวสิบล้อ อ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังให้ครบสูตรไปเลยเดี๋ยวเราจะดูด้านข้างและด้านหน้าครับ นี่ สวยๆเลยครับหัวนี้ โอ้ได้ขากระจกเลดด้วยครับ ได้หน้าเลดได้กันชนเลด โอ้ ได้ไอ้แก้มบังโคลนเลดด้วยครับ เจ้าฟูโซหัวปลาดุกตัวนี้หน้าเลดตัวนี้ครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทครับ ตัวนี้เป็นหัวกว้างนะครับ โอ้โหเงาตาแตกครับ ได้ ชุดอะไรแต่งจากนอกเลยครับสำหรับหัวนี้ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ เอาหัวถัดมาครับเป็น ยู ดี นิสสัน ยู ดี หัวตัวนี้ก็ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทครับ ยู ดีหน้าเงาหน้าเลดตัวนี้ ดูด้านข้างเขาหน่อย อืมโอเคครับสามใบปัดนะครับหัวสิบล้อ ด้านข้างเขา อืม เข้าท่าครับ อ่ะดูสัก ผิวเผินหน่อย นี่ครับประมาณนี้ อุปกรณ์ก็จะนู่นแหละยัดใส่เต็มไว้หมด <laughs> อยู่ดีหน้าเงาอ่ะกันชนก็เป็นกันชนเลดนะครับ อ่ะ เลดแท้ครับ เอาเงาแวบๆเลย นี่ครับด้านหลังของเขา หนึ่งแสนสามหมื่นบาทสำหรับเจ้ายูดีอ่ะมาที่ เจ้าอีซูซุจิก้าครับ อ้าวมีหลุดจิก้ามาด้วยแถวนี้ กันชนเลดเลยนะครับ ซ่อนไว้ด้านหลัง อ่ะให้ดูด้านข้างก่อนครับ สำหรับเจ้าจิก้า นี่เลยครับหน้าหล่อๆดุๆอย่างนี้เลยครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทครับ สำหรับเจ้าจิก้า อุปกรณ์แต่งยังมีอีกเพียบครับ ข้างในเขา เดี๋ยวเปิดดูหน่อย ที่แน่ๆขากระจกเลสพวกฝาครอบกระจกเลสนะครับ นี่แหละขากระจกเลสครับพวก ชุดแต่งของเขา เอา มาหัวต่อมาครับ อ่า เป็นเมกาหัวกว้างนะครับเมกา ตัวนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ ได้ไฟซีนอนนะครับ นี่เลย ประมาณนี้ เอา เดี๋ยวดูสักหน่อย นี่ครับ ที่จริงถ้าทำความสะอาดแล้วก็เอาของออกมันก็จะสวยสวยนะครับ มีเบาะกลางครับแต่ว่าพวกอุปกรณ์บางโคมบางโคนก็จะรกๆนะครับ เอามาดูด้านหลังครับ นี่ป้ายทะเบียน นอกก็ยังติดมาอยู่นะครับ นี่เลย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับสำหรับเจ้าเมกา เอาหัวถัดมาครับ เอามีเครื่องติด เอาเป็นราคาหัวเปล่านะครับยังไม่รวมกับเครื่องนะครับ สำหรับเจ้าฟุตโซ่คันนี้ อ่ะเป็นหัว หกล้อครับสำหรับฟุโซ่คันนี้ นี่เลย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน สำหรับ หัวฟุโซ่ตัวนี้ นี่ครับอุปกรณ์อุปกรณ์ยัดเข้ามาหมดข้างใน <laughs> เอาประมาณนี้ครับ อ่ะหัวถัดมา เจ้าแคนเตอร์ครับ มิตซูบิชิแคนเตอร์ หัวเล็กตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนบาทถ้วนครับ หัวแคนเตอร์เลยนะ โอ้ สวยสดครับ แคนเตอร์ ดูภายในเขาหน่อยทำไมสะอาดจังไม่รกเหมือนเอ่อพวก หกล้อกลางสิบล้อนะครับ โอ้ หนึ่งแสนบาทถ้วนครับสำหรับเจ้า แคนเตอร์โอ้กระจกไฟฟ้าด้วย เอา นี่ครับประมาณนี้ สำหรับเจ้าแคนเตอร์ เอาหัวสุดท้ายครับ ฮีโน่โปรเฟียสีเหลืองๆ ลายคาดดำไปเลย เอาดูด้านหลังก่อนครับ สำหรับเจ้าโปรเฟีย อ่ะโปรเฟียก็หนึ่งแสนบาทถ้วนครับ นี่เลยครับหน้าหล่อๆอย่างนี้เลย หนึ่งแสนบาทถ้วนเลยนะครับท่านผู้ชม ใครที่ชอบหัวสูงๆใหญ่ๆไม่ผิดหวังครับสำหรับโปรเฟีย หนึ่งแสนบาทถ้วน เอา สนใจติดต่อเข้ามาสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด ห้า แปด แปด สี่ หจก.เจริญรอยอะไหล่ยนต์นะครับ เอาคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวจะ ไปดูแถวใหม่ครับ คลิปหน้าค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับผมคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนลาไปแล้วครับสวัสดีครับ